สวัสดีค่ะ ช่วงนิทานก่อนนอนมาแล้ว มีนิทานอีสปมาเล่าให้ฟังพร้อมคติสอนใจ ไปฟังกันเลย เรื่องที่หนึ่ง นิทานอีสปเรื่องกากับนกยูง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกาตัวหนึ่งไม่ชอบใจขนสีดำของตัวเอง จึงคิดแปลงโฉมโดยเก็บขนหางที่นกยูงสลัดทิ้งมาเสียบแซมกับขนของตนมัน บินอวดพวกกาด้วยกันและเยาะเย้ยว่า ดูขนของข้าสิ ทั้งแวววาวและมีสีสันสวยงามกว่าขนดำปีของพวกเจ้าซะ อีกข้าจะไปอยู่กับฝูงนกยูงดีกว่า จากนั้นกาก็ผละจากฝูงของตนเข้าไปอาศัยอยู่กับฝูงนกยูง พวกนกยูงเห็นกาไม่เจียมตัวก็รุมจิกตีจนขนหลุดร่วงพร้อมกับไล่ตะเพิด คิดอยากจะเป็นนกยูงอย่างพวกเรา ช่างไม่เจียมตัวจริงๆไปให้พ้นนะ กาต้องบินสมซานกลับไปหาพวกพ้อง แต่ฝูงกาก็ไม่ยอมให้อยู่ด้วย เจ้ากาหลงตัวเองจึงต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตั้งแต่นั้นมา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การหลงตัวเองและพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวตนของเรา อาจทำให้เราไม่ได้รับการยอมรับจากผู้อื่น เรื่องที่สอง นิทานอีสปเรื่องสุนัขจิ้งจอกในดงหนาม การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ชอบไปขโมยลูกไก่และแม่ไก่ของชาวบ้านมากินเป็นประจำวันหนึ่งพวกชาวบ้านให้พรานดักซุ่มรอเล่นงานสุนัขจิ้งจอก แต่สุนัขจิ้งจอกเห็นเข้าก่อนจึงรีบวิ่งหนีออกจากหมู่บ้านโดยเร็ว พรานยังคงไล่ล่าตามมาติดๆสุนัขจิ้งจอกจึงกระโดด เข้าไปซ่อนตัวในดงหนามที่ชายป่าหนามอันแหลมคมทิ่มตำสุนัขจิ้งจอกจนเจ็บปวดไปทั้งตัว มันตัดพ้อดงหนามว่า ทำไมต้องทำร้ายเราด้วย ในเมื่อเราไม่เคยทำร้ายเจ้า ดงหนามจึงตอบว่า ลูกไก่และแม่ไก่ก็ไม่เคยทำร้ายสุนัขจิ้งจอกเช่นกัน และการที่กระโดดเข้ามาก็ทำให้กิ่งก้านของดงหนามหักรานไปไม่น้อย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การกระทำใดที่ก่อความเดือดร้อนต่อผู้อื่นย่อมมีผลกลับมาหาผู้กระทำเองในที่สุด เรื่องที่สาม นิทานอีสปเรื่องชาวนากับงู การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว วันหนึ่งในฤดูหนาวอันเย็นยะเยือก ชาวนาคนหนึ่งเดินมาพบงูนอนขดตัวแข็งทื่อใกล้ตาย เพราะทนความหนาวเหน็บชาวนารู้สึกสงสาร จึงอุ้มงูไว้แนบอกแล้วนำกลับไปบ้านด้วย เมื่อมาถึงบ้าน ชาวนาได้ก่อกองไฟให้ความอบอุ่นแก่งู แต่ทันทีที่งูฟื้นคืนสติก็เลี้ยปราดเข้าฉกชาวนาจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการกระทำที่มีความเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น อาจได้รับการตอบแทนด้วยความไม่รู้คุณ และ การไม่ระมัดระวังในความเสี่ยงอาจนำไปสู่ความหายนะ เรื่องที่สี่ นิทานอีสปเรื่องพ่อไก่กับไข่มุก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เรื่องมีอยู่ว่า พ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในฟาร์มท่ามกลางแม่ไก่ทั้งหลาย ทันใดนั้น พ่อไก่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างส่องแสงประกายอยู่กลางกองฟางข้าว ว้าว พ่อไก่ร้องอุทาน นั่นนะของข้าแล้ววันก็รีบคุ้ยเขี่ยสิ่งนั้นออกมาจากกองฟาง แต่ว่านั่นกลับเป็นไข่มุกเม็ดหนึ่งที่คงนะมีคนทำหล่นไว้ มันอาจจะมีค่าพ่อไก่เอ่ย สำหรับมนุษย์ที่เห็นคุณค่ามัน แต่สำหรับข้าแล้วเมล็ดข้าวเมล็ดเดียวยังดีกว่าไข่มุกเป็นไหนๆนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งที่มีค่าตามมาตรฐานของคนบางกลุ่ม อาจไม่ใช่สิ่งที่มีค่าตามมาตรฐานของคนอื่น และการมีความพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีและไม่หลงติดอยู่กับสิ่งภายนอกที่ไม่จำเป็น เรื่องที่ห้า นิทานอีสปเรื่องราชสีลาและหมาจิ้งจอก การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีราชสีลาและหมาจิ้งจอก ตกลงร่วมมือกันออกล่าสัตว์ วันหนึ่งทั้งสามล่ากวางมาได้ตัวหนึ่ง ราชสีห์จึงให้ลาเป็นผู้ปันส่วนแบ่ง เจ้าลาเสนอว่าควรแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน และให้ราชสีห์เป็นผู้เลือกก่อน แต่ราชสีห์กลับไม่พอใจ ตะปบฆ่าลาจนตายแล้วพูดว่า เจ้าหมาจิ้งจอกไหนเจ้าลองแบ่งบ้างสิ หมาจิ้งจอกจึงจัดการแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสองชิ้นของตน ราชสีห์ก็ยิ้มอย่างพอใจ ดีมาก บอกหน่อยสิว่าเจ้ารู้วิธีแบ่งเนื้อได้ยังไง หมาจิ้งจอกจึงตอบว่า ข้าก็รู้ได้จากซากของเจ้าลาตรงหน้านี่ล่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่มีอำนาจอาจใช้ความแข็งแกร่งในการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรม และการใช้ปัญญาและความเฉลียวฉลาดสามารถช่วยให้เอาตัวรอดได้ จบแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำคติสอนใจไปปรับใช้กันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ